สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับเป็นเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาห้างวีสแควร์วันนี้เนี่ยจริงๆมีธุระอื่นที่นี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีเห็นตู้ แปลกๆตานะครับเป็นตู้แปลกๆตาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นตู้อะไรแล้วมันมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับพนักงานของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาห้างวีสแควร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ้มค่ะ
ชื่อตุ้ม
ค่ะ
น้องตุ้มเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงไอตัวที่เราเห็นเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย M Cash บัตรเงินสดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรครับ
ค่ะ คือตัวนี้คือจะเป็นเพื่อความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าสามารถเติมเงินผ่านบัตรตัวนี้แล้วก็ทำรายการผ่านตู้อัตโนมัติได้เลยค่ะจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากกว่านะคะ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้เวลาพี่อยากจะซื้อทำไงครับ
ก็ลูกค้าก็ทำการเปิดบัตรที่ตรงบูธ MGen นะคะ แล้วก็ทำการเติมเงินพอดีราคาบัตรหรือว่ามากกว่าก็ได้
อ่ะ ราคาบัตรเท่าไหร่ครับ
ถ้าอย่างวันนี้วันพฤหัสเอ้ยวันศุกร์บัตรราคา160 140ค่ะ
ครับ แล้วตัว M Cash เนี่ยมูลค่าบัตรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้คือจะเปิดบัตรแค่ 20 บาท แล้วก็เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ค่ะ
เปิดบัตร 20บาท อ๋อแต่ว่า คือถ้าเกิดพี่จะซื้อบัตรเติมซื้ออันนี้ก็เพียงแค่จ่าย20บาท
ใช่ค่ะ
ก็ได้บัตรแล้ว
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะชมภาพยนตร์เราก็ต้องมี เงินเติมอยู่ในบัตรด้วยอย่างน้อยควรจะมีเท่าไหร่
เงิน ใช่ค่ะใช่ค่ะ อย่างน้อยคือพอดีราคาบัตรเลยเป๊ะ หรือมากกว่าก็ได้
20 บาทก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันที่ว่าวิธีเปิดบัตรเปิดยังไงนะครับใครที่อยาก จะลองมาเปิดบัตร M Cash นะครับ M Cash เนี่ยทำอย่างไรเมื่อมาถึงที่ Major c p e c แล้วเนี่ยก็มาติดต่อกับพนักงานนะครับ เราก็จะเปิดบัตร M Cash ให้เราอ่ะ
ค่ะ
พี่เปิด1ใบค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเราจะมีเปิด 20 บาท แล้วก็เติมเงินขั้นต่ำ10 บาทนะคะเท่ากับวันนี้ลูกค้าจ่าย
ครับ
30 บาทนะคะสำหรับการเปิดบัตรแต่ลูกค้าสามารถเติมเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้ลูกค้าเปิดจำนวนเปิดบัตรเฉยๆหรือว่าเติมเงินเข้าไปด้วยคะ
เปิดบัตรแล้วก็เติมเงิน
จำนวน
จำนวน เปิดแล้วเท่าไหร่20ใช่ไหม
ค่ะถ้าเปิดบัตร 20 บาท แล้วก็เติมเงินขั้นต่ำ10 บาท
อีก10บาทงั้นพี่เติม80บาทเป็น100บาทกันละกัน
ค่ะ
นะครับ ก็จะเข้ามาทำรายการตรงนี้
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นความสะดวกสบายไหมสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ
สะดวกนะคะ คือส่วนมากลูกค้าจะมาแบบว่าโทรจองกันหรือว่ามาใกล้ๆรอบฉายอะค่ะ คือค่อนข้างจะคิวจะรอนานนิดนึง
เอาไหนดูหน้าตาของบัตรเป็นไงคะ
แบบนี้ M Cash
เป็นบัตร M Cash นะครับเหมือนบัตร
ค่ะ
ATM ทั่วไปแต่ก็เป็นลายสวยงามตามสไตล์ของเมเจอร์
ค่ะ
อ้าวตอนนี้เป็นไงครับ
เก็บงาน
ก็เปิดบัตรเนาะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็พร้อมกับเติมเงินอีก80 บาทเป็นเงิน100 บาท
ค่ะ
นะครับเป็นเงิน100 บาทอ่ะ ให้ไปเลย เรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปเมื่อได้บัตรแล้ว ได้ใบเสร็จแล้ว
ก็
แล้วทำไงต่อครับ
ค่ะลูกค้าก็ มาที่ตู้ได้เลยค่ะทำการซื้อตั๋วได้เลย
ไปที่ตู้ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเรามาดูวิธีการใช้บัตร M Cash กันดีกว่าว่าทำอย่างไรกันบ้าง ตู้ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยของสาขาวีสแควร์จะมีทั้งหมด4ตู้ นะครับแล้ว ถ้าเป็นสาขาอื่นล่ะอย่างเช่น Tesco Lotus
ถ้าโลตัสก็มี4ตู้เท่ากับเราค่ะ
4ตู้เข้ากับเรานะครับวิธีการใช้ทำไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้สมมติว่าเลือกซื้อตั๋ววันนี้นะคะทำการซื้อตั๋วเลยแล้วก็เลือกรอบที่ลูกค้าต้องการนะคะ
ครับ
สมมติว่าเป็นรอบ5:10
ครับ
ถ้ามีบัตรสมาชิกก็ทำการรูดบัตรสมาชิกได้ปกติเลยนะคะจะได้ส่วนลดด้วย
ครับ
เลือกจำนวนนะคะว่ามากี่ท่านสมมติว่าจำนวน
อ๋อจำนวนก็คือเลือกว่าเราจะ มีอีกซื้อกี่ที่นั่ง
ใช่ค่ะแล้วกดถัดไปได้เลย
ถัดไปเพื่อจองที่นั่งละหนึ่งที่นั่ง
ให้ลูกค้าทำการเลือกที่นั่งนะคะ
ก็จะเลือกที่นั่ง
ใช่ค่ะ
จอหนังอยู่ทางด้านบน
หน้าจออยู่ด้านบนตรงนี้ด้านบน
หน้าจอด้านบนเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเลือกตรงไหนก็เลือกเอา
ค่ะ
นะครับต่อไปทำไงครับเลือกที่นั่งได้แล้ว
ทำการเราเช็คว่าต้องการทานน้ำป๊อปคอร์นเครื่องดื่มด้วยหรือเปล่าถ้าเป็น3มิติก็ซื้อแว่นด้วยหรือเปล่าอะค่ะ
ก็จะมีแว่นด้วยถ้าแว่นเนี่ยจะเป็นราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ถ้าแว่นจะมีราคา50 บาทและ90 บาทค่ะส่วนที่ตู้จะมีราคา50 บาทอย่างเดียวคือเป็น standard อะค่ะ
ครับ ส่วนชุดของป๊อปคอร์นล่ะ
ถ้าหนึ่งป๊อปคอร์นเราจะมีเป็นชุด คูเปอร์ค่ะกับปาร์ตี้นะคะจะมีน้ำสองป๊อปสองคือ คูเปอร์แล้วก็ปาร์ตี้จะเป็นน้ำสามป๊อปสามค่ะมันมีอยู่แค่2ชุดถ้าเป็นที่ตู้นะคะ
นะ อ๋อ ครับหลังจากนี้เราเลือกละ
อันนี้คือเลือกประเภทการจ่ายเงินนะคะเลือกเป็นบัตร
ครับ
M Cash หรือว่าบัตรเครดิตก็ได้ค่ะมี2อย่าง
ถ้าเราไม่ใช้บัตร M Cash นี้เราก็สามารถใช้บัตร
เครดิตค่ะที่มีชิป
เครดิตก็คือ บัตรธนาคารของเรานะครับอาจจะเป็นบัตรเดบิตที่เป็นบัตร
แล้วกดชิป ใช่ค่ะ
ATM ก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ก็จะถูกก็จะตัดเงินไปตามจำนวนเงินที่เราใช้นะครับนี่คือบริการที่ง่ายๆสบายๆบางคนรู้สึกว่าเวลาที่มาชมภาพยนตร์แล้วอาจจะต้องเจอกับคนเยอะๆเช่นหนังเรื่องไหนที่คนฮอตฮิตคนเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่กระแสแรงๆค่ะลูกค้าก็จะทำการต่อคิวเยอะนิดนึง
เพราะฉะนั้นการใช้ตู้ M Cash เนี่ยก็จะทุ่นระยะเวลาไปด้วยสะดวกสบายด้วยแล้วก็ได้ชมภาพยนตร์อย่างที่เราต้องการด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องตุ้มด้วยนะครับที่แนะนำการใช้ ตู้ M Cash ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่แหละครับ คือผู้สนับสนุนรายการของเรา Major c p e x สาขาห้าง V Square ครับ